ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาพบกับบ่าวป้อมอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวป้อมนะครับพาพี่น้องมา วัดป่านะครับหลวงปู่ผ่านครับพี่น้องนะครับอยู่บ้านเสื่อมครับพี่น้องนะครับ ขึ้นชื่อว่า หลวงปู่ผ่านนะครับ หลาย ๆ ท่านก็สิ รู้จักนะครับ เป็นอย่างดีนะครับมื้อนี้เลยบ่าวป้อมนะครับพามาติดตามข่าวนะครับ งานถวายกฐินนะครับ ของวัดป่าประทีปนะครับ บ้านเสื่อมนะครับเดี๋ยวตามบ่าวป้อมนะครับ ไปดูด้านในนะครับ นะครับ ด้านด้านขวามือนะครับด้านนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับ ซึ่งมีการทำโรงทานแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ ก็มีจากศิษยานุศิษย์นะครับ จากหลาย ๆ ที่นะครับ มา ทำโรงทานกันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกับบ่าวป้อมนะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับ จะพาไปชมบรรยากาศเสร็จแล้วก็จะพาไปถามยอดกฐินครับพี่น้อง ครับพี่น้องนะครับ ด้านนี้นะครับพี่น้อง ด้านนี้นะครับจะเป็น เจดีย์นะครับหลวงปู่ผ่านนะครับปัญญาปฏิโปนะครับอันนี้ก็สร้างนะครับเมื่อวันที่สิบเก้าธันวานะครับสองห้าห้าห้านะครับเดี๋ยว เข้าไปไหว้เรากับบ่าวป้อมก่อนเนาะนะครับ แล้วค่อยไปคุยต่อนะครับ
ขอแจ้ง พี่น้องสาธุชนทุกท่านครับ ยอดเงิน และคณะได้นำมา สองแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท ยอดสมทบ จากพี่น้องสาธุชนที่มาร่วมงาน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบบาท รวมสุทธิ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบบาทสาธุ ได้บุญได้กุศลนำกัน ทั่วหน้าทั่วตา เมื่อแล้วยอดสูงสุด อาเชิญคณะกรรมการวัดป่าปฏิปุญญารามครับ มารับปัจจัยครับ ลุงอ้วนหัวหน้าทีมครับ
แดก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  ขณะนี้ เลข ที่ออก สาม เท่าไหร่ สี่สามเก้า
อ่าเดี๋ยวทีนี้นะครับบ่าวป้อมก็
เอามามามา
จะมานะครับ กล่าวคำกราบนมัสการและขอขมาครับ
จากไสนอ
หลวงปู่ผ่านนะครับปัญญาปฏิโปนะครับ
บ้านปากว่านะครับมา
อ่าพี่น้อง
แล้วพี่น้องจากบ้านบอกว่าสี่ท่านนะครับอยากยอดสูงสุดว่างั้น
มาตามบ่าวป้อมนะครับเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาอีกแล้วหนึ่งร้อยบาทใส่บาทแล้วครับบาทบาทโลเด้ออ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ
สี่สามเก้าเก้าเก้าศูนย์
มาอีกแล้วหนึ่งร้อยครับเพิ่มอีกหนึ่งร้อย
มหาเทเรปมาเทนะ ทวาระตะเยนะก
สา ธุ
ตัง สัพพังอะปะทา รังขามาตุโนพันเต
มาอีกห้าสิบมาอีกหนึ่งร้อยนะครับสา
มหาเถเรปมาเทนะ
ธุเอามานับบัดนี้มานับบวกใส่เออ
ทวาระตะเยนะกตัง
สามร้อยห้าสิบ
สัพพังอะปะทารัง ขามาตุโนพันเต มหาเถเรปมาเทนะ ทวาระตะเยนะกตังสัพพังอะปะทารัง ขามาตุโนพันเตสาธุครับ
ยอดเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ ยอดทั้งสิ้น สี่แสนสี่หมื่นสองร้อยสี่สิบบาทสาธ
อ่านะครับทีนี้นะครับก็สิพาพี่น้องนะครับ
ุ
ไปตามยอดกฐินนะครับ
สองสี่ศูนย์อ่ามีคนมักแล้ว
วัดป่าประทีปนะครับหลวงปู่ผ่านนะครับอ่ะตามบ่าวป้อมไปนะครับ
มาจากบ้านอื่นเมืองไกลก็ดีนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่น
ครับสวัสดีครับคุณพ่อนะครับ
ครับ
อ่ามื้อนี้นะครับกับขออนุญาตนะครับมื้อนี้ก็จากช่องข่าวบ่าวป้อมครับลูกหลานในอากาศนี่แหละครับคุณพ่อนะครับกขอมาทำข่าวนิดนึงครับ ขออนุญาตสอบถามครับช่วงมื้อเช้านี้คนหลายบ่ครับคุณพ่อ
ช่วงนี้ก็โอ้คนมาหลายตาเนาะหลายมาจากทั่วทุกสารทิศ นะมีแต่ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่มีศรัทธาหลวงปู่ตลอดจนญาติธรรมทั้งหลายก็มามาหลายครับมาหลาย
นะครับเนาะ ครับ ประมาณประมาณจักขนาดครับที่มาเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมพูดแล้วว่าหนึ่งฝนตกสองผมบ่มีฝนตกแล้วครับเนี่ยก็เลยเห็นว่าประมาณนี้
โหลซุ้มคณะที่มาเนี่ยมันคณะที่ใหญ่ๆมันก็มีจาก จากเสกาเนาะจากเสกาที่เพื่อนมาเป็นเจ้าภาพ
ครับ
แล้วก็ จากพรรคสกลก็มี โรงพยาบาลสกล จาก สำนักงานสถิติจังหวัดสกล นะ แล้วก็ หลาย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 
หลายนะครับ ครับ ก็ประมาณว่านะครับกับลูกศิษย์ลูกหานะครับหลวงปู่ผ่านกับมีจากหลายคณะนะครับ ส่วนมากถ้าบ่าวป้อม คุยนะครับการรู้จักเกือบเมื่อทุกคนนะครับที่มานะครับ ทั้งพี่ยุทธสำนักงานสถิติทั้งป้ายรางงานกับทั้งพี่รองแจ้งนะครับอ่า ก็ประมาณว่า บ่าวป้อมกับคนอากาศนี่แหละครับ ถ้าบ่าวป้อมมามือเช้าเนี่ยครับควรได้จอดแท้ๆครับรถครับ หายพอมาสายนะครับ กับ ว่าชีถามต่อนะครับคุณพ่อว่าตอนนี้ยอดกฐินนี่สรุปแล้วครับ
สรุปแล้ว
สรุปเน้นๆแล้วนะครับเนาะครับประมาณเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
ประมาณสี่แสนสี่หมื่น เอาได้พอ สี่แสนปลายนี่แหละครับสี่แสนสี่ สี่แสนสี่หมื่น
ได้ยินว่าลงเก่า
สองร้อยเก้าสิบเก้าว่าประมาณนี้
ๆอ่านะครับ ก็ ยอดเบิ่งเบิ่งยอดจดดีกว่าครับพี่น้องพี่น้องทางไกลก็อยากรู้จักยอดนะครับว่า
นี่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 ผม
อ่าเบิ่งเบิ่งในสมุดนะครับด้วยนะครับ อ่าสี่แสนนะครับสี่หมื่นสองร้อย
สองร้อย
เก้าสิบเก้านะครับเป็นยอดกฐินนะครับวัดป่าประทีป ยารามนะครับของหลวงปู่ผ่านนะครับพี่น้องนะครับ ที่นี่นะครับคุณพ่อมียังอยากฝากถึงพี่น้องหรือลูกศิษย์ทางบ้านครับพี่น้อง
อันกฐินเทื่อนี้ถือเป็นกฐินพระราชทานของสมเด็จ พระสังฆราช เพื่อได้พระราชทานแต่ว่าเมื่อเพื่อพระราชทานมากับมีเจ้าภาพทางพี่น้องทางเซกาพระเจ้าหลับเป็นเจ้าภาพ มาสมทบแล้วก็มีพี่น้องให้บ้านเสื่อมบ้านที่ ที่มาทั้งหลายนี่แหละมามาโฮมกัน ก็ถือเป็นกฐิน สามัคคีน้ำเป็นพระราชทานน้ำเออ ซึ่งกฐินพระราชทานนี่ ในจังหวัดสกลนครของ สมเด็จพระสังฆราชในจังหวัดสกลนครนี่มีวัดป่าปฏิปุญญารามได้วัด
ครับผม
ครับ อยากฝากอยากขอขอบคุณขอบคุณ มาดาพี่น้องที่ได้มาร่วมงานกันมาสั่งบุญสั่งกุศลร่วมกัน เพื่อระลึกถึงคุณความดีของหลวงปู่ผ่านที่ได้สั่งได้สอนให้เฮาเนี่ย ได้การ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญและปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนามีความสุขตลอดไปซ่า
ครับ นะครับ ก็สำหรับแบบว่าขอบคุณนะครับคุณพ่อนะครับทั้งสองท่าน
เราอยากฝากข่าว
ขออยากฝากข่าวแม่นๆครับแม่นครับนิดนึงครับ
มีข่าวประชาสัมพันธ์ต่อเด้อเชิญเชิญชวน ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันค่ายวันมรณภาพของหลวงปู่ผ่าน ทางวัดเฮาในนำมีการเททอง หล่อรูปเหมือนหลวงปู่ผ่านเท่าองค์จริง
ครับ
ซึ่งเป็นรูปยืน โดยทางคนละทาง พระราชวัง เพื่อน เขาก็เว้าชื่อเขาก็จะถูกอะไร ละ อยากไปเติมเติมซะให้แน่ นะครับ พระเจ้าลานเธอหอนลูกเพียงกันนั่นแหละ
เอาเอาประมาณว่าทางในวังกันเลยครับ
ครับทางในวังได้ได้ออกมา เป็น ประมุขประธานครับ
ครับ
ได้มาเททอง ซึ่งในวันที่ยี่สิบสี่ก็อยากเชิญชวนบรรดาพี่บรรดาน้อง มา สั่งนำทำบุญร่วมกันอีกรอบนึงครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับ
เอาไปตัดต่อที่มัน
ก็อันนี้อันนี้ก็ พี่น้องท่านใดอย่าลืมนะครับนะครับเดี๋ยวจะมีบุญใหญ่อีกรอบหนึ่งครับในวันที่ ยี่สิบสี่ มกรานะครับคมสองห้าหกสี่นะครับจะเป็นพิธีนะครับเททองนะครับรูปเหมือนนะครับหลวงปู่ผ่านนะครับที่พี่น้องหลายๆท่านนะครับเคารพนับถือนะครับรูปเท่ากับองค์จริงนะครับ
รูปยืน
อ่ารูปยืนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีนะครับพิธีแล้วก็จากทางตัวแทนทางในวังนะครับมาเป็นประธานในพิธีนะครับ อ่านะครับบ่าวป้อมนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับ เข้ามาชมนะครับบ่าวป้อมนะครับก็สามารถนะครับ ติดตามข่าวนะครับว่าจะมีงานอะไรยังไงนะครับต่อไปได้นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวป้อมขอขอบคุณนะครับทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ